แซมเจ้าของกระบะขอโทษสังคมยอมรับเครียดหวังสาวจีนใจดีไม่เอาเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นข่าวฮือฮาจากกรณีรถกระบะแต่งซิ่งชนท้ายรถโรลส์รอยซ์ล่าสุด แซมวัยรุ่นสร้างตัว เจ้าของกระบะออนิวแต่งซิ่งหลังจบรายการโหนกระแสก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนระบุว่า อยากจะขอให้สาวจีนเจ้าของโรลส์รอยซ์ใจดีไม่เอาเรื่อง พร้อมลั่นยังเป็นวัยรุ่นสร้างตัว ซึ่งทางด้านแซมและภรรยาเจ้าของรถกระบะชนท้ายรถโรลส์รอยซ์เปิดใจว่า ขอโทษสังคมที่ให้สัมภาษณ์ว่ามีเงินซื้อรถเป็นล้านเหมือนตนเองหรือเปล่า เพราะความเครียดและกดดัน โดยพรุ่งนี้วันที่ สิบแปด สิงหาคม หกสิบหก จะไปไกล่เกลี่ยเจรจากับคู่กรณี และหวังว่าสาวจีนเจ้าของรถโรลส์รอยซ์จะใจดีไม่เอาเรื่อง เพราะไม่มีเงินชดใช้ ถ้าเอาเรื่องอาจต้องขายรถเพื่อชดใช้ ทางแซมยอมรับว่าเครียดจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หลังเจอกระแสดราม่าถล่ม ยืนยันว่าจากนี้ยังเป็นวัยรุ่นสร้างตัวเหมือนเดิม เพราะทำมาหากินหาเลี้ยงครอบครัว ส่วนกระแสที่มาแซวว่าเป็นพ่อน้องออนิว ขอไม่พูดถึงเพราะต่างคนต่างความคิด ยิ่งพูดโซเชียลก็ยิ่งตีกลับ